สวัสดีครับมาพบกับรายการอีหยังวะ EP 16 16 อย่างนี้วะ6 6อ๋ออย่างนี้นะครับ16 แล้วนะครับผม รายการอีหยังวะเป็นรายการที่เอาเรื่องเล่าเรื่องสั้นข่าวต่างๆนานาทั่วโลกมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งเฮ้ยอีหยังวะกันว่าบนโลกนี้ ว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นด้วยหรอนะครับใครชื่นชอบรายการแบบนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆหน่อยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กด Subscribe นะครับผมมีทุกช่องทางครับ Okishi ใน YouTube ใน Facebook Fanpage แล้วก็ในทาง Channel TikTok นะครับมีทุกช่องทางนะครับแล้วก็อย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปครับใครมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมนะครับก็เสนอแนะเหนืออะไรล่ะ คำมันจะผวนตลอดเลย แล้วก็อย่าลืมครับคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็แท็กชื่อคนที่คุณรักนะครับเพื่อให้เขามาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับคุณครับแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการช่วยสนับสนุนช่องไปในตัวและดูคอนเทนต์ไปพร้อมกันด้วยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้มีเรื่องอีหยังวะอะไรบ้างครับไป ปืนลั่นหรือเจตนาฆ่าตำรวจอินเดียอ้างปืนลั่นเจาะหัวหญิงวัย55ดับคาโรงพักญาติเล่าเบื้องหลังเชื่อเจตนาฆ่า เฮ้ย คุ้นไหมฮะ คล้ายๆประเทศแถวนี้เลยไหมฮะ ไปดูเนื้อข่าวคร่าวๆกันดีกว่าครับว่าเป็นอะไรยังไงครับไป ที่อินเดียครับตำรวจอ้างว่าปืนลั่นครับทำให้กระสุนยิงถูกหญิงวัย55 ปีที่มาสอบปากคำเสียชีวิตครับแต่จากภาพกล้องวงจรปิดครับระบุชัดเจนว่าเขาได้ยกปืนขึ้นลำกล้องและชี้ไปที่ผู้หญิงญาติแจ้งว่าเพราะตำรวจขอสินบนแล้วผู้หญิงไม่ให้จึงก่อเหตุครั้งนี้ครับ ฮะ <laughs> ไปดูเนื้อข่าวเต็มๆว่าเป็นยังไงดีกว่าอันนี้เป็นสรุปย่อๆให้ฟังนะครับไปตำรวจอินเดียครับอ้างปืนลั่นกระสุนเจาะหัวหญิงวัย55ดับคาโรงพักครับลูกชายช็อกยืนข้างๆแม่ญาติเชื่อเจตนาฆ่าหลังปฏิเสธจ่ายสินบนนะครับ มันไม่จ่ายสินล่างนะพี่ ไม่ใช่ฮะ เรื่องนี้ไม่ควรตลกแต่มันเป็นเรื่องที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นในต่างประเทศด้วยหรือ ประเทศแถวนี้ก็มีนะครับ ขออภัยและขอไว้อาลัยแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับข่าวนี้ด้วยนะครับจริงๆคือผมแค่รู้สึกว่าเหมือนกับประเทศแถวนี้เหลือเกินนะครับขณะสอบปากคำครับตำรวจมาโนชชามาครับซึ่งนั่งข้างๆอยู่ที่เคาน์เตอร์ครับจู่ๆก็หยิบปืนพกจากเพื่อนของเขามาตรวจสอบสถานะคือมาตรวจสอบครับพร้อมขึ้นลำปืนที่บรรจุกระสุนครับระหว่างนั้นปากกระบอกปืนชี้ตรงไปยังที่ อิซิลัสและวินาทีต่อมาก็เกิดเสียงดังปั้งขึ้นทันทีนะครับกระสุนเจาะเข้าที่ศีรษะของเธอและล้มลงทันทีที่ถูกยิงครับลูกชายตกใจมากรีบวิ่งเข้าไปดูแม่ทันทีนะครับ โหอุกอาจสุดๆรายงานระบุด้วยว่าครับญาติของอิซิลัสนะครับอ้างว่าถูกเจ้าที่ตรวจสอบหนังสือเดินทางเพื่อขอติดสินบนครับซ้ำหลายครั้งครับอย่างไรก็ตามครับอิซิลัสปฏิเสธที่จะจ่ายสินบนครับส่งผลให้มีความขัดแย้งกับตำรวจด้วยเหตุนี้ครับทำให้ครอบครัวเชื่อว่าตำรวจฆ่าเธอโดยเจตนานะครับ โอ้โห อย่างไรก็ดีครับตำรวจได้หักล้างข้อกล่าวหาเรื่องฆาตกรรมโดยเจตนาครับที่ถูกกล่าวอ้างโดยครอบครัวของอิซิลัสนะครับแต่ชามาก็ถูกควบคุมตัวไว้เพื่อรอการสืบสวนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับตำรวจยังระบุด้วยครับว่าชามาไม่ใช่เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนหรือว่าตรวจสอบหนังสือเดินทางของอิซิลัสนะครับผมจริงๆมีรูปนะครับแต่ผมไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะว่า ไม่อยากเปิด <laughs> เอารูปคร่าวๆไปดูแล้วกันว่าเขาขึ้นลำกล้องแล้วก็มันก็เล็งไปทางนั้นจริงๆนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับข่าวนี้ด้วยนะครับไม่คิดว่าจะมีแค่ ประเทศ เพื่อนบ้านเราด้วยนะครับ <laughs> ไปนู่นเลยเหรอลามไกลนะซื้อแฟรนไชส์ไปเหรอฮะหรือยังไงไป มาครับข่าวถัดมานะครับหมอทำอะไรกับร่างกายฉัน ยายวัย 65 ปีร้องไห้โฮหลังฟื้นจากการผ่าตัดพบหมอเสริมหน้าอกยกก้นโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ได้ด้วยเหรอ ไปครับไปดูนะครับต้นตอข่าวย่อๆดีกว่านะครับที่อเมริกาครับคุณยายท่านนี้เข้าไปใช้บริการผ่าตัดดึงหน้ายกกระชับร่างกายที่เม็กซิโกครับเพราะเห็นว่าราคาถูกกว่าอเมริกาครับปรากฏว่าตื่นขึ้นมาหมอกับผ่าตัดหน้าอกและยกก้นให้คุณยายโดยไม่รับอนุญาตครับและยังติดเชื้อจากการผ่าตัดด้วยคุณยายจึงเล่าเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับไปดูเนื้อข่าวเต็มๆหรือว่าอย่างละเอียดกันดีกว่านะครับ เป็นใครก็ช็อกครับหมอเสริมหน้าอกและยกก้นผู้หญิงอายุวัย 65 ปีโดยพลการครับแทบเป็นลมอีกรอบครับหลังฟื้นจากการผ่าตัดมาเห็นร่างกายตัวเองครับ โอ้โห ตามการรายงานจาก Daily Mail ครับและสื่ออื่นๆของสหรัฐอเมริกาครับเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะครับคิมเบอร์รี่แมคคอมิกนะครับจากวอชิงตันนะครับใช้เงิน 13,000 เหรียญสหรัฐครับหรือประมาณ 455,500 บาทไปกับการผ่าตัดลดน้ำหนักที่ศูนย์ลดน้ำหนักในเม็กซิโกนะครับ ในเดือนตุลาคมที่ผ่านมาครับเธอได้กลับไปเม็กซิโกอีกครั้งเพื่อศัลยกรรมดึงหน้าและยกกระชับร่างกายครับหลังจากพบว่าผิวตามแขนต้นขาเต้านมและหน้าท้องหย่อนคล้อยครับโดยไม่คาดคิดว่าเมื่อตื่นขึ้นมาจะได้รับการผ่าตัดศัลยกรรมอื่นๆโดยไม่ต้องร้องขอด้วยนะฮะ คิมเบอร์รี่เล่าว่าครับตอนที่ฉันตื่นมาแล้วรู้สึกเจ็บหน้าอกมากแล้วก็ร้องไห้ครับหลังจากนั้นเธอก็ถามแพทย์ว่าทำไมถึงทำการผ่าตัดหน้าอกเธอโดยไม่ได้รับอนุญาตครับแต่เจ้าหน้าที่กลับบอกเธอว่าเพราะคุณบอกว่าต้องการหน้าอกทรงซีนะครับ คิมเบอร์รี่คิดว่าเธอสามารถบอกลาหน้าอกที่หย่อนคล้อยได้ผ่านทางการยกกระชับโดยไม่คาดคิดครับเมื่อเธอตื่นขึ้นมาหลังการผ่าตัดพบว่าหมอได้ทำการยัดซิลิโคนเสริมหน้าอกเข้าไปแถมยังตัดยกก้นให้เธอโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยครับ โอ้โห คิมเบอร์รี่บอกว่าหมอไม่ได้ทำศัลยกรรมยกกระชับใบหน้าให้เธอแต่ทำการผ่าตัดยกก้นแทนพอพยาบาลเห็นก็รีบพากันส่งเสียงชมว่าโอ้คุณเซ็กซี่มากแต่นั่นกลับ ทำเอาเธอทรุดตัวลงร้องไห้และพูดว่าฉันอายุ 65 ปีฉันไม่ได้อยากเซ็กซี่เลยฉันรู้สึกอับอายมากนะครับโอ้โห ลูกสาวของคิมเบอร์รี่ยังบ่นว่านะครับเนื่องจากการผ่าตัดของแม่ใช้เวลานานไว้กว่าที่คิดครับเธอจึงเกิดความสงสัยและเมื่อต้องการไปเยี่ยมแม่กลับถูกเจ้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลทำร้ายอย่างรุนแรงนะครับ ฮะ จริงๆแล้วฉันถูกจัดการด้วยคนถูกทุบด้วยปืนกลและถูกเตะเข้าที่ซี่โครงถูกเตะวางขาและถูกโยนออกจากโรงพยาบาลมีหนึ่งคนยืนถือปืนและชี้มาที่ฉันฉันได้รับอนุญาตให้ขึ้นรถอูเบอร์แต่ตำรวจไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลย ได้เหรอฮะ และเนื่องจากแม่ต้องพักรักษาตัวในโรงพยาบาลนานกว่าแผนที่วางไว้ในตอนแรกนะครับพวกเขาจึงต้องจ่ายเงินเพิ่มจากตอนแรกที่ตกลงกันไว้ 2,500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐครับหรือประมาณ 87,200 บาทครับและค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้นก็สูงถึง 75,000 ดอลลาร์สหรัฐครับหรือประมาณ 2,616,000 บาทครับและถูกล็อกตัวไว้หากไม่ชำระเงินด้วยนะฮะ โอ้โหสุดโหดไปเลย และคิมเบอร์รี่ยังบอกด้วยว่าเธอติดเชื้อหลังการผ่าตัดนะครับและกังวลว่าจะเสียชีวิตที่เม็กซิโกครับแต่หลังจากกลับอเมริกาแล้วขอความช่วยเหลือจากตำรวจกลับถูกหัวล้อย่อครับตอนนี้กำลังเข้ารับการรักษาที่อเมริกาเธอหวังว่าจะได้รับการผ่าตัดอีกครั้งในอนาคตเพื่ออุปกรณ์เทียมที่ฝังอยู่ในร่างกายออกไปครับและอยากจะใช้ประสบการณ์ของตัวเองเตือนทุกคนว่าอย่าละโมบกับการผ่าตัดราคาถูกเช่นนี้นะฮะ ทั้งนี้ครับการผ่าตัดของคิมเบอร์รี่ในเม็กซิโกครับซึ่งมีค่าใช้จ่ายประมาณ 13,000 ดอลลาร์สหรัฐครับหรือประมาณ 455,500 บาทนะครับ ในขณะที่สหรัฐ การผ่าตัดรูปแบบเดียวกันครับจะมีค่าใช้จ่ายมากกว่า 50,000 ดอลลาร์สหรัฐครับหรือประมาณ 1,752,100 บาทครับอย่างไรก็ดีครับขณะนี้แพทย์สหรัฐระบุว่าเพื่อแก้ไขความเสียหายที่เกิดขึ้นจากฝีมือแพทย์ในเม็กซิโกครับจะต้อง เสียค่าใช้จ่ายเป็นเงิน 75,000 ดอลลาร์สหรัฐครับหรือประมาณ 2,600,000 ขออภัย 2,616,000 นะครับผม ได้ไม่คุ้มเสียเลยบอกเลย โอ้โหนะครับก็เป็นอุทาหรณ์ครับอะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพแล้วลดราคาแบบนี้ครับอย่าคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับก็เป็นเรื่องที่เอามาแชร์กันนะครับผมเอาละฮะเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ EP นี้นะครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับอย่าลืมครับก็คอมเมนต์ใต้คลิปมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมนะครับก็เสนอแนะกันมาได้จะเป็นกำลังใจชั้นดีนะครับแล้วก็อย่าลืมครับแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์นี้จะเป็นการเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกันนะครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะเป็นการช่วยโปรโมทช่องแล้วก็ช่วยเป็นการสนับสนุนช่องและเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกันนะครับผม ไปครับพบกันใหม่ EP หน้านะครับก็เป็น EP ถัดไปนะครับใครที่ชอบรายการนี้มีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ครับฝากติดตามและฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับและขอบคุณทุกท่านที่ยังดูอยู่และยังเป็นกำลังใจและเป็นสิ่งเหมือนกับสิ่งแทนใจ ว่าจะพูดไปทำไม มากๆเลยนะครับผม ลงไม่เป็นแต่เราชอบพูดประมาณนั้น